บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริง วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 มี 6 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,130 บาท ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มี 6 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,130 บาทครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่า คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณไหม ชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ มาเริ่มกันไปทีละข้อเลย เริ่มแรกก็จะพูดกันถึง 6 ข้อแล้วคุณเช็คไปพร้อมผมเนี่ย คือใน 6 ข้อนี้ คือคุณต้องไม่มีคุณถึงจะได้เงิน 1,130 ถ้าคุณมีคุณก็จะไม่ได้เงินนะก็ง่ายๆเท่านี้ครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงว่า 1,130 เนี่ยเป็นเงินรายละเอียดจะมีอะไรบ้างและใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย ข้อที่1ครับก็คือ หากว่าคุณเนี่ย ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือรุ่นอะไรครับรุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์ รุ่นเดิมรุ่นเก่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็คือรุ่นที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ สำหรับรุ่นที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์เนี่ย ก็คือ รุ่นที่เป็นรุ่นเก่าหลายๆคนยังคงมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่การที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ใช้สิทธิ์ในรุ่นใหม่ในครั้งนี้นะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ต้องไปลงทะเบียน ในล่าสุดที่ผ่านมาที่มีการเปิดลงทะเบียน ซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับแล้วจบไปแล้ว แต่รอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีเหมือนกันนะครับปี68ทีนี้เนี่ยเอาถึงปีนี้ก่อนก็คือ คุณจะต้องเคยลงทะเบียนในรอบก่อนหน้านี้ก็คือรอบที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์ คุณจะต้องลงทะเบียน แล้วให้มันผ่านทั้งหมดนะครับแต่หากว่าคุณเนี่ย ก็คือมีข้อนี้คือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ลงทะเบียนคุณก็ไม่ผ่าน นะ ลงทะเบียนไม่ผ่านตรวจสอบคุณสมบัติแล้วออกมาก็ไม่ผ่าน แล้วพอตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านคุณไปยื่นอุทธรณ์ผลก็ยังไม่ผ่านแล้วก็เลยไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือว่าคุณอาจจะผ่านหมดเลยครับแต่ยังไม่ได้ยืนยันตนอาจจะตรงนี้เนี่ยผ่านผ่านผ่านแต่ยังไม่ได้ยืนยันตนก็ถือว่ายังไม่ผ่านโดยสมบูรณ์นะก็ต้องไปยืนยันตนก่อน ยืนยันตนตรงนี้เนี่ยหลังจากคุณมั่นใจว่าคุณผ่านก็คือไปตรวจสอบคุณสมบัติ และตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วผลมันออกปรากฏมาว่า ถ้าเกิดว่าปรากฏมาว่าคุณผ่านเนี่ยมันก็คือผ่านนะครับแต่ถ้าผลปรากฏมาว่าคุณไม่ผ่าน ก็คือไม่ต้องไปยืนยันตนแต่ถ้าเกิดผ่านก็ต้องรีบไปยืนยันตนให้เรียบร้อย นะครับดังนั้นเนี่ยข้อที่1ก็เป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็จะไม่ได้เงินครับ ซึ่งการยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถทำได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับและผลการยืนยันตนแสดงสถานะก็คือต้องผ่านการยืนยันตนให้เรียบร้อยนะครับ eKYC โดยการยืนยันตนก็คือนำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไปใบเดียวก็จบแล้วครับอันนี้ก็คือฝากเอาไว้สำหรับข้อที่1ถ้าคุณมีข้อนี้ไม่ได้เงิน นะต่อไปข้อที่2ครับก็คือไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงิน ไม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะถ้าคุณจำรหัสพินที่คุณตั้งตอนยืนยันตนนี่แหละตอนยืนยันตนเขาจะให้คุณตั้งรหัสพินครับซึ่งรหัสพินตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เอาไว้ใช้ในการสั่งจ่ายเงินเวลาคุณต้องการจะซื้อสินค้าหรือ ซื้อใช้ในส่วนของค่าเดินทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องใช้รหัสพินตรงนี้ ซึ่งมันคือรหัส 6 หลักนะครับ หากว่าคุณกดรหัส 6 หลักไม่ถูกต้องติดต่อกันเกิน3ครั้งเนี่ย3ครั้งปุ๊บจะถูกระงับการใช้งานเลย คุณก็ต้องนำบัตร สวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ย ไปยืนยันตนใหม่เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่อีกครั้งเพื่อจะได้ใช้เงิน ให้ เรียบร้อยนะครับให้ทันแล้วก็ให้ถูกต้องให้กลับมาใช้เงินอย่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จำรหัสพินไม่ได้ต้องจำให้ได้ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็แนะนำว่าให้ไปที่ที่คุณไปยืนยันตนนะครับคุณไปยืนยันตนที่ธนาคารอะไรในก่อนหน้านั้นก็ไปให้เขาเช็ครหัสพินให้นะครับหรือตั้งรหัสพินใหม่ที่ธนาคารเลยและคราวนี้ก็ต้องจำให้ได้จดไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วคุณก็จำให้ได้ครับนี่คือข้อ2ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน เพราะว่าถึงได้เงินก็ไม่สามารถใช้เงินได้ ต้องไปทำรหัสพินให้ได้เรียบร้อยครับ ข้อที่3ครับไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ที่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน67ยังมีกลุ่มที่ได้เพิ่งใช้สิทธิ์ครั้งแรกเหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งรู้ตัวครับว่า ตัวเขาเนี่ยได้ สิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ และก็เพิ่งไปยืนยันตนเพราะว่าบางคนเนี่ย คือการที่คุณจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการยืนยันตนด้วยถ้าหากว่าคุณไม่ได้ยืนยันตนครับก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินนะดังนั้นเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนก็จะไม่ได้เงินแล้วก็ถ้าไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือข้อที่3ถ้ามีแบบนี้ก็จะไม่ได้เงิน ข้อที่4ครับไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งทำให้ใช้เงินไม่ได้ทุกครั้งที่คุณต้องการจะไปใช้เงินต่อให้คุณผ่านสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรมาตลอดครับแต่คุณไม่ได้พกบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไป การที่คุณไม่ได้พกบัตรประชาชนเนี่ยตรงนี้ก็เปรียบเสมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งเวลาคุณจะใช้เงินใช้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนตรงนี้นะถ้าคุณไม่พกไปก็จะใช้เงินไม่ได้ก็ทำให้คุณไม่ได้เงินนี่ข้อ4ข้อที่5ครับ คุณเป็นคนที่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าล่าสุดตอนนี้มีอยู่5ข้อ เป็น5ข้อสำคัญมากๆครับซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ครับมี5เป็น5กลุ่มคนนะครับที่จะ ทำผิดกฎแล้วก็โดนยกเลิกบัตรไปซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นการแลกเงินสด หรือว่าการใช้เงินผิดประเภท หรือจะเป็นการซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อเนี่ยแบบนี้ก็จะทำให้คุณโดนยกเลิกบัตรได้แล้วก็จะทำให้คุณ ถ้ามีข้อนี้เคยทำผิดกฎและรัฐตรวจเจอก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อที่ 5 และก็ข้อที่ 6 ครับก็คือไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนที่ได้เนี่ยมีวิธีใช้แตกต่างกันนะครับ 1,130 เนี่ยไม่ได้ได้เป็นก้อนเดียวมันคือหลายก้อนมาบวกรวมกันนะครับซึ่งผมทำให้คุณเข้าใจง่ายๆโดยเอามารวมกันให้คุณเห็นภาพ ซึ่งการที่คุณไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนใช้แตกต่างกันเนี่ยก็คือคุณจะไม่รู้ว่าคุณเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันได้เงินไม่ครบจริงๆมันได้ครบครับแต่ว่ามันต่างกันออกไปนะซึ่งผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ไม่รู้ก็จะไม่ก็เหมือนไม่ได้เงินแต่ถ้ารู้คุณก็จะใช้เงินให้ถูกประเภทแล้วก็จะได้ใช้อย่างเต็มเหนียวเลยคือสูงสุดครับ 1,130 บาทเลยครับ โดย เริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับคุณจะคืออันนี้เงินเข้าวันที่1หมดก็คืออันแรกคือเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้าประชารัฐ300 บาท ต่อคนต่อเดือนนะครับ ต่อไปครับคุณก็จะมีวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทกรณีที่คุณยังไม่ได้ใช้เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาก็ยังคงอยู่80 บาทตรงนี้ครับยังคงใช้ได้ต่อเนื่องครับ แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินการเดินทาง ซึ่งวงเงินการเดินทางของระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย750 บาทตรงนี้คือเยอะมากที่สุด แล้วก็ สามารถนำไปเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางอยู่ในจังหวัดก็ได้ขอเพียงแต่ว่า รถที่คุณไปใช้บริการเนี่ยเขาต้องสามารถที่จะ รับการใช้เงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือบัตรประชาชนรุ่นใหม่นั่นเองซึ่งก็จะมีขสมก.ที่เข้าร่วมบขส.เข้าร่วม BTS MRT ARL เข้าร่วมรถไฟเข้าร่วม รถเอกชนร่วมขสมก.เข้าร่วม รถเอกชนร่วมบขส.เข้าร่วมครับรถสองแถวรับจ้างเข้าร่วม เรือสาธารณะเข้าร่วมแล้วก็ที่ที่คุณจะต้องการไปเดินทางเนี่ยก็ลองสอบถามเขาสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่า เขาเข้าร่วมการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าถ้าเขาเข้าร่วมครับก็สามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้ได้ด้วย เมื่อนำเงินทั้งหมดที่ได้ครับมารวมกัน3ก้อนตรงนี้ก็จะเป็น300 บาทบวก80 บาทบวก750รวมเป็น 1,130 บาทครับ ซึ่งเงิน 1,130 บาทตรงนี้ ก็อย่างที่ผมบอก จะต้องใช้แตกต่างกันออกไปนะครับไม่สามารถใช้สลับกันได้ไม่สามารถเอาเงินเดินทางมาซื้อสินค้าได้ไม่สามารถเอาเงินซื้อสินค้ามาเดินทางไม่สามารถเอาเงินค่าก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้าไม่สามารถเอาเงินก๊าซหุงต้มไปเดินทางได้มันคือการใช้เงินผิดประเภทนะครับก็คือผมได้สรุปไว้แหละมี5ข้อ ที่จะทำให้คุณโดนยกเลิกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบัตรสวัสดิการครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับแล้วว่า คุณเนี่ยต้องการที่จะเข้าร่วมบัตรสวัสดิการรัฐต่อไปนะในปีหน้าจะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับ สำหรับกลุ่มคนทุกคนเนี่ยจะต้องลงใหม่หมดไม่ว่ากลุ่มคนเดิมที่ได้ในปัจจุบันนี้แล้วก็กลุ่มคนใหม่ซึ่งผมได้ทำสรุปรายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับว่าใครที่จะมีโอกาสที่จะได้นะ แบบล่าสุดเลยก็ดูได้หลังวิดีโอนี้นี่คือข้อมูลสำคัญที่เรามาฝากกันสำหรับในวันนี้